สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องส พาโชคครับ เสาร์วันหวยออกพี่น้องพอดีมาก อยู่บ้านพอจำกับพอดีมาพ่ออาจารย์สามารถอยู่นี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ข่าวครับสวัสดีครับอาจารย์สามารถครับได้ข่าวว่าฝันดีบ่เนาะครับอาจารย์
ครับฝันแล้ว
ครับผม
ฝันแล้วความในความฝันนี้ เหมือนเขาไปจับฉลากเหมือนเหมือนออกเลขเลยครับ ทีผมก็เดินไปทีก็ ว่ากับเขาให้ออก เลขในใจนะแบบแบบแบบผมผมซื้อไปแล้วเลขเลขในใจ
ครับผม อืม
ทีนี้ไปยืนดูเขาจับเหมือนเหมือนอ่างแบบนี้แหละครับ คนก็
โอ้เหมือนอ่างแบบนี้เหรอครับเดี๋ยว
ครับเหมือนเหมือนเหมือนอ่างแบบนี้ทีเขาก็จับเหมือน
โอ้นี่นี่เป็นอ่างแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับเหมือนจะเป็นจับฉลากอะไรเนาะสอยดาวแบบนั้นแหละครับ
โอ้เหมือนเหมือนเขาจะสอยดาวเหรอครับ
ครับจับขึ้นมาทีนี้โอ้ให้ออก เลขในใจเนาะซื้อไปแล้วทีนี้ในในความฝันนะ
ครับโอ้โอ้ในความฝันนั้นเราซื้อไปแล้วใช่ไหมครับ
ผมซื้อไปแล้ว ครับน่าซื้อไปแล้ว
แต่ที่จริงเรายังไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับ
ครับ ให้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 มันออกในใจดิ ที่เขาจับมา แต่ผม <coughs> เดี๋ยวอันนี้ทีหลังดีกว่าเขาจับขึ้นมา
ครับ
ได้สี่
โอ้เขาจับขึ้นมาได้สี่
ครับ รอบที่สองก็สี่ทีนี้ในใจแล้วดีใจแล้วทีนี้
โอ้โห
สี่สี่โอ้ยดีใจโดดเต้น
โอ้สี่สี่
อ๋อคืออาจารย์สามารถนี่ยังยังไม่ได้ซื้อเลยนะนี่
ครับ ครับอ่ายังไม่ได้ซื้อ
แต่ในใจโอ้เขาจับขึ้นมามันอยู่ในใจเราแล้วใช่ไหม
เลขเลขในใจ ครับ แล้วก็ รอบที่สองนี้เขาก็จะจับอีก ในใจก็นึกอีก
ครับผม
ให้ได้ หกสี่ทีนี้ ที่เขาจับมาก็ได้เลขหกจริงๆครับ
อ
อืม
แล้วก็เลขืสี่โอ้ย
ม
<laughs> ดีใจเลยครับ
สี่
<laughs> หกสี่กับสี่สี่ครับเลขของผมฝัน
โอ้ หกสี่กับสี่สี่
ครับ ในความฝันนี่แหละครับก็
แล้วเลขพ่อใหญ่เนี่ย
ตอนนี้อาจารย์สามารถจัดหนักไปหรือยังครับเนี่ย
เอาไว้ใบหนึ่งแล้วครับที่หกสี่ไม่มีเลย
จัดหนักไปแล้ว
โอ้หกสี่ไม่มี
สี่มันเป็นเลขเต็มเลย
นี่ครับ
อืม
อ๋อเนี่ยครับของอาจารย์สามารถครับ
ครับเอาไปแล้วสี่สี่
โอ้เก้า
เก้าสี่หก
สี่
ครับ
สองสี่สี่ครับ
ครับ
อันนี้เลขความฝันเพิ่นเด้อครับพี่น้อง
แต่แต่ด้านหน้านี้พอดีไปตรงกับไอ้ทะเบียนรถปิกอัพผมพอดี
โอ้เหรอครับ
มันมันสองเก้าสี่หก
โอ้สองเก้าสี่หกแต่ที่ตัวนี้มันกลับกันเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ทะเบียนสองเก้าสี่หกครับ ครับเป็นตัวกลับกันทีนี้ก็เป็นสองสี่สี่พอดีเอาไว้แล้วครับตัวนี้ <laughs> นี่แหละครับ
อ๋อ ครับครับครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับขอบคุณหลายๆอาจารย์สามารถได้มาเล่าให้แนวทางนี้นี่
ครับเพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชม
ครับเพื่อเป็นแนวทางครับ
เราก็ไม่รู้ว่า เลขเขาจะออกตัวไหน
ครับไม่รู้ว่าใคร
<laughs> ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้คือความฝัน
ครับไม่รู้จะเป็นยังไงเป็นความฝันเพื่อเป็นแนวทางครับ
อืมวันนี้อาจารย์สามารถได้สื่อมาแล้วอาจารย์สามารถฝันดีวะครับบัดนี้
โอ้แต่ก็ฝันแต่เมื่อคืนนี้ก็ฝันอีกอย่างเก่า ฝันว่าผม
โอ้เหรอครับ
ผมไปยืนถ่ายรูปกับเขาทีเขาว่าโอ้เอาคนหมู่เดียวกันนี่หมู่สี่ด้วยกันทีนี้
อืม
ผมก็ไปยืนแอคท่าถ่ายรูป
อืม
<laughs> มีผู้หญิงอยู่ สี่คนหรือยังไงนี่ครับ เห็นผู้หญิงยืนถ่ายรูปอยู่สี่คนผมเดินไปอ้าวเดี๋ยวขอถ่ายรูปลูกคนหมู่เดียวกันทีนี้
อืม อืม
หมู่สี่คือกันนี่
<laughs> นี่แหละครับในความฝัน
เป็นหมู่บ้านหมู่ที่สี่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ครับอ้าหมู่อ้าหมู่หมู่ที่สี่
อื
<laughs> หมู่ที่สี่เหมือนกันด้วยทีนี้นั่นแหละก็
ม
อ้าวฝันยังไงไปฝันอย่างนี้ทีนี้เมื่อเช้าก็คุยกับแฟนอยู่อ้าวฝันแล้วทีนี้ ฝันย้ำตัวเก่าอีกทีนี้ไม่มาสี่สี่ก็หกสี่นี่แหละครับ
อืม
อ๋อครับครับ
ครับนี่แหละครับ
หกสี่คือบ่ได้ซื้อเนาะบัดนี้
ไม่มาสี่สี่ก็หกสี่นี่แหละที่
ครับนี่แหละ
เออเขาเขามาบอกไหมในความฝันอาจารย์มีคนมาบอกไหม
แต่ในความฝันไม่มีบอกครับแบบในใจที่ที่เขาจับนั้นก็เจ้าของ
อืม มีแต่ดูดูที่เขาจับสลาก
ครับเออดูดูที่เขาจับแต่ในใจเจ้าของนี่เข้าหมด
อ๋อเขาจับสลากนะครับเนาะ
ครับเข้าหมดทีนี้แรก ที่ที่เขาจับนั้น
มันมาเข้าในความคิดเราหมดใช่ไหมอาจารย์ครับ
ครับมาเข้าความคิดหมดเลยทีนี้ นั่นแหละผมก็ แต่ว่าเป็น หกสี่นี่ก็ว่า ซื้อไว้เหมือนกันครับแต่แต่แฟนซื้อไว้
อ๋อหกสี่อาจารย์ก็ซื้อไว้เหมือนกัน
ครับซื้อไว้เหมือนกันแต่มันมัน
เขาเต็มนี่
อืม
ครับมันเป็นเลขเต็มอย่างว่าอะไรหาหาซื้อไหนก็ไม่มี
อ๋อ โอ้หกสี่มันเต็มมันเป็นเลขปีพศ
เต็มเลย
ครับ
พ่อสอ
อ่าปีพศด้วยครับ
มันเป็นเลขปีพศ
บ้านนี้เขาเต็มจะหลายมื้อแล้วเพราะว่าพ่อใหญ่ว่าบอกหก
ครับ
อื
สี่ว่าซั่น
ม
อืมนี่แหละครับก็เพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชม
ครับอันนี้
ตอนบ่ายนี้ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ครับอันนี้มันบ่มีผู้ใดฮู้เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ครับไม่มีว่าใคร
มันสิออกตัวใดก็บ่มีผู้ใดฮู้หรอกครับพี่น้องครับอันนี้ก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ
ครับผม ครับเป็นแนวทางครับความฝันครับ
ครับความฝัน
ความฝัน
แล้วก็ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ นี่แหละครับ
มาดอก
ถ้าถูกใจพี่น้องจังเอานำเอาไปลงทุนครับ
ครับ นี่แหละครับบ่ายนี้ก็ให้ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านของช่องส พาโชคร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนครับ
ครับช่องส พาโชคแล้วก็ช่องอาจารย์สามารถชาแนลครับ
ครับผม
อย่าลืมฝากอาจารย์สามารถด้วยครับ
ครับ นี่นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โชคโชค โชคมีชัย ครับผม
เออแฟนอาจารย์ฝันว่าไงนะครับฝันเกี่ยวกับรถคันของอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ ได้ยิน แฟนผมว่าฝันเกี่ยวกับรถคนคนขับรถไม่เป็นคนขับรถไม่เป็นแต่ได้ขับรถ
คันนี้ใช่ไหมครับ
อืมฝันว่าได้ขับรถ
อ๋อรถคันคันรถเก๋งของอาจารย์เนี่ยนะครับ
ครับ รถ รถเก๋งนี่แหละครับ
ว่าแม่นสิลงรางบ่เนาะบัดนี้
<laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่แฟนก็ซื้อไว้แล้วเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่แหละ
อื
ขับรถนะ
ม
แล้ว
ขับขับรถรถ
เออแต่เขาขับรถไม่เป็นแต่ได้ขับรถ
โอ้เขาฝันว่าได้ขับคันนี้
<laughs> ครับมาได้ขับคันนี้ทีนี้
อ๋อแฟนแต่แฟนของอาจารย์ซื้อไปแล้วเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ทีนี้ ครับ แต่ผมฝันเกี่ยวกับรถทะเบียนรถปิกอัพผมนี่ ผมฝันว่าขับไปทีนี้มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเบียดเข้ามาข้างรถผม ผมเลยลงไปดูทีนี้
ครับ
มันเป็นรอยเป็นอะไรเปล่าทีนี้ลงไปดูก็เป็นรอยจริงๆทีนี้ในความฝันครับ
อ๋อ ในรถปิกอัพนะครับเป็นรถข้างรถปิกอัพเนาะที่เป็นรอยเนาะ
ครับรถปิกอัพ ครับ ครับช่วงช่วงท้าย ที่ผม
อ๋อครับ
ที่ทะเบียนรถผมมันสองเก้าสี่หก
อ๋อทะเบียนปิกอัพมันสองเก้าสี่หก
ทีนี้ ที่มาซื้อลอตเตอรี่ที่มันมากลับกันแต่มาอยู่ข้างหน้า
อ๋อ ครับมันเป็นเลขหน้า
<laughs> ถ้าเป็นเลขหน้าแต่เลขสี่สี่นี้อยู่หลังที่ผมโอ้ผมก็เลยเอาเลยมันมันบังเอิญ
เออบังเอิญไปตรงกับกับทะเบียนรถด้วยเนาะ
<laughs> มันครับเมื่อบังเอิญ ครับบังเอิญไปตรงทะเบียนรถปิกอัพด้วยแล้วก็ความฝันด้วยสี่สี่นี่สีนี้
อ้าว
นี่นะครับมันก็โดยบังเอิญ
บังเอิญบังเอิญจริงๆครับเดี๋ยวจะพาไปรถไปดูรถไอ้ทะเบียนรถของไอ้
<laughs> ครับ
พาไปดูทะเบียนรถของอาจารย์สามารถครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมแฟนของอาจารย์สามารถเพิ่นขับรถว่าเป็นแล้วครับแต่ว่าเพิ่นฝันว่าได้ขับรถคันนี้ว่าสั่น เพิ่นก็เลยไปซื้อเสี่ยงโชคเอาไว้คือ เจ็ดห้า เจ็ดห้านี่ครับโอ้เลขสวยครับเจ็ดห้า เก้าหนึ่งเจ็ดห้าครับท่านผู้ชม แฟนเพิ่นฝันเกี่ยวแฟนเพิ่นก็เลยไปซื้อเอาไว้ เจ็ดห้าครับ ส่วนอาจารย์สามารถเพิ่นกับฝันเกี่ยวกับรถคือกันครับแต่ฝันเกี่ยวกับรถปิกอัพเพิ่นว่าสั่นครับ เพิ่นก็เลยไปซื้อตัวนั้นไว้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ ก็เป็นเลขที่ สวยและน่าลงทุนครับ เดี๋ยวสิพาไปขอเบิ่งลอตเตอรี่ของอาจารย์สามารถอีกครับว่า มันมีตัวใดครับไปย่ำอีกครับ
อยู่ใช่
ครับ
นี่แหละครับทะเบียนรถของอาจารย์สามารถมันเป็นสองเก้าสี่หกครับ
สองเก้าสี่หก
มันก็ตรงกับใบลอตเตอรี่แล้ว
แต่อาจารย์ไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นได้ เก้าสี่ หกสองสี่สี่
ครับ ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่าเอ้ามันก็ไปไปตรงกับทะเบียนรถคือกันตัวนี่ว่าสั่นเราก็เลยซื้อครับ
ครับ ครับ เลขหน้ามันไปตรงกับทะเบียนรถปิกอัพพอดี
ครับ ก็เลยไปเสี่ยงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ทีนี้สี่สี่นี้ก็ตรงกับความฝัน
อืม คือซีซีนี่เป็นความฝันของอาจารย์สามารถครับ
ครับ ครับความฝันทีนี้
ความฝันมันได้สี่สี่หกบ่อาจารย์
ได้เป็นสองสองสองชุดครับ
อ๋อเป็นสองช็อตใช่ไหมครับ
ครับเป็นสี่สี่แล้วก็หกสี่
โอ้เป็นสี่สี่แล้วก็หกสี่
ครับ นี่แหละครับ
อ๋อแต่เลขสี่สี่นี่ก็สวยนะครับ
ครับ นี่แหละ ตอนบ่ายๆก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม
ครับนี่แหละครับก็อาจารย์สามารถเพิ่นก็ฝันฝันแล้วก็ไปซื้อหวย
เป็น เป็นแนวทางครับ ครับ
แล้วก็บัดนี่มันก็เป็นเหตุบังเอิญคือกันไปจับลอตเตอรี่มันก็มาได้ใบนี้บัดนี้
บังเอิญ ครับ ครับ
เพียงแต่มันกลับกันเนาะครับเนาะ
บังเอิญ ครับมันกลับกันทะเบียนรถปิกอัพมันสองเก้าสี่หก
อื
เนี่ยมันมันเป็นเลขกลับกันทีนี้
ม
มันตรงกับป้ายทะเบียนรถปิกอัพ
อ๋อ
พอดีความฝันก็ได้สี่สี่ก็เห็นเป็นตัวเลขนี้ก็
ครับ ของอาจารย์มันได้สี่สี่กับหกสี่ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ก็เลยเอา ครับสี่สี่กับหกสี่ครับ นี่แหละครับ เอาขอให้มีโชคมีชัยไปด้วยกันครับ เอฟซีทุกท่าน โชคโชคมันมัน ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคน
ครับก็ขอบคุณอาจารย์สามารถอีกครั้งหนึงครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือแนวทางของอาจารย์สามารถเพิ่นก็ให้มาจังซี่แหละครับ สำหรับงวดนี้ ขอให้พี่น้องเฮาทุกคนครับ ให้ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ
ครับ
ให้โชคดีกันทุกคนครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับ พี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เพื่อเป็นแนวทางครับ
ครับ อันนี้ก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้น
เพื่อเป็นแนวทาง ให้เป็นแนวทาง
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ ที่เขามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับ ฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้สะเอ่อเพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆจากทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ